ว่าเป็นเรื่องราวสุดพีคที่ทำเอาชาวเน็ตแห่เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นเลยทีเดียวนะครับเมื่อล่าสุดในโลกออนไลน์ได้มีการแชร์คลิปจากนักท่องเที่ยวหนุ่มชาวต่างชาติคนหนึ่งนะครับที่ได้ออกมารีวิวหลังจากที่ได้มาเที่ยวเมืองไทยนะครับซึ่งเจ้าตัวน,นั้นบอกว่าตนประทับใจทุกอย่างในเมืองไทยทั้งหมดนะครับยกเว้นเพียงแค่จุดเดียวที่อยู่ในสนามบินนะครับที่เห็นแล้วเกลียดมากๆแถมงานนี้นะครับบอกได้เลยว่านักท่องเที่ยวแทบทุกคนพูดเหมือนกันหมดเลยทีเดียวครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าตอนนี้เมืองไทยของเรานะครับนับได้ว่าเป็นจุดหมายในการท่องเที่ยวของชาวต่างชาติหลายคนเลยทีเดียวนะครับเนื่องจากมีจุดเด่นหลายอย่างที่ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวแล้วก็สัมผัสกันอย่างมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวอาหารนะครับรวมถึงผู้คนที่เป็นมิตรแล้วก็น่ารักมากๆอีกด้วยนะครับเช่นเดียวกับเรื่องราวดังต่อไปนี้เมื่อล่าสุดนะครับได้มีนักท่องเที่ยวหนุ่มชาวต่างชาติคนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นอินฟลูเอนเซอร์สายท่องเที่ยวนะครับในเพจเฟซบุ๊กที่มีชื่อ เกี่ยวกับการทํากิจกรรมแล้วก็ใช้ชีวิตประจําวันที่ประเทศไทยนะครับจนได้รับความสนใจจากทั้งคนไทยแล้วก็นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอย่างมากนะครับแต่แม้ว่าถึงแม้เจ้าตัวนั้นจะชื่นชอบหลายๆอย่างในเมืองไทยมากแค่ไหนนะครับแต่ว่าสุดท้ายเจ้าตัวก็ได้รู้นะครับว่ามีสิ่งหนึ่งที่ทําให้เขานั้นเกลียดมากที่สุดเลยทีเดียวกับ โดยล่าสุดนี้นะครับเจ้าตัวได้ออกมาโพสคลิปพร้อมกับระบุแคปชั่นนะครับว่าในที่สุดก็เจอสถานที่ที่ไม่ชอบมากที่สุดในเมืองไทยซึ่งจากในคลิปดังกล่าวนี้ก็ได้เผยเห็นนะครับว่าเป็นภาพของบันไดเลื่อนอันหนึ่งนะครับที่อยู่ในอาคารผู้โดยสารขาออกของสนามบินสุวรรณภูมินะครับซึ่งเจ้าตัวนั้นได้ให้เหตุผลนะครับว่าที่เจ้าตัวนั้นเกลียดบันไดเลื่อนอันนี้มากมากนะครับก็เพราะว่าพอขึ้นไปแล้วนะครับก็เท่ากับว่าต้องเดินทางออกจากประเทศไทยซึ่งเป็นเมืองท่องเที่ยวที่เขานั้นชื่นชอบและก็ประทับใจ ซึ่งทางนี้นครับหลังจากที่คลิปดังกล่าวนี้ถูกแชร์ออกไปนะครับก็ได้รับความสนใจแล้วก็มีชาวเน็ตแห่เข้ามาคอมเมนต์กันไปจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะชาวต่างชาติที่เป็นนักท่องเที่ยวที่เคยมาเที่ยวที่ประเทศไทยนะครับก็ต่างพูดกันไปเสียงเดียวกันนะครับว่าเกลียดบันไดเลือนอันนี้ของสนามบินสุวรรณภูมิจริงๆเรียกได้ว,ว่านี่ได้กลายเป็นสถานที่ที่ชวนใจหายของนักท่องเที่ยวต่างชาติหลายคนที่มาเยือนประเทศไทยเลยทีเดียวกัน interviewing people in Thailand until I'm fluent in Thai สวัสดีครับสวัสดีครับสบายดีไหมครับสบายดีครับคุณชื่ออะไรนะครับชื่อออกครับ จะออกผมกำลังเรียนภาษาไทยเราพูดภาษาไทยด้วยกันได้ไหมได้ค่ะผมชอบภาษาไทยมากๆประเทศไทยตรงไหนสวยสวยมากสวยที่ไหนใช่ใช่ใช่มาจากที่ไหนครับมาจากสมุทรปราการชอบไหมชอบโอเคฟุตบอลไหมฟุตบอลอยู่อาวุธทีดด่รู้ อ๋อ no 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 โอเคโอเคโอเคผมชอบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแมนเชสเตอร์ชอบอยู่คุณชอบอาหารอะไรมักตรีซุปน้าพริกปลาทูคือชอบอาหารอะไรมากผมชอบกินผักกะเพราเนื้อกะเพราเนื้อตับไก่ดาวอ๋ออะโลยมาก์ทฮะเพชรนุยโอ้ยผมฟรังเพชรนุยเห็นมากไม่ได้ ง่ายพอเดินเดยนปมชกอะไรยังตันเอาเหนียวเขาเหนียวแต่ยากชอบมากไหมชอบมากเอ้วอยู่มาจากประเทศอะไรผมเป็นคนอังกฤษอังกฤษเอ้าคุณทำงานอะไรผมทำคอนเทนต์อ๋อทิกช็อปอ๋อไอจีโอเคติดดมติดดมโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับไอจีไอจีขอบคุณครับ You can't come to Thailand without trying a Pad Krapal. So behind me is one of the oldest local Pad Krapal spots in Bangkok. Let's try it out and see how good it is. So today we're at original Pad Krapal 1993. It's a small family-owned local restaurant. But the designs inside were so cool. Because they were so busy, I had to sit outside in this alley. But that's just a sign the food is gonna be 10 out of 10. Now the menu had all types of pad Krapal from beef, pork, chicken, even seafood. I went for the ground beef and I wasn't risking it, so I went for normal spice. For the drink I decided to get myself a Thai tea, and it was so refreshing. Not too sweet, but sweet. Sweet enough to enjoy. And five minutes later, the food arrived, And guys. It was smelling so good. Everything was piping hot. The egg was perfectly cooked, and they even gave me this soup on the side. Nice. First things first, we had to break the kai down. You've got to have a runny egg when you're eating this, guys. And this was my reaction. Oh wow, <clears> this <throat> spicy. That is amazing, guys. The egg is perfectly cooked. The beef is good quality. It's spicy, but it's not too spicy. Wow. So much flavor. The Thai tea to wash it down. Perfect combination. I even ordered myself another Thai tea. In total, the bill came to 169 baht. Less than 5 US dollars. This spot gets a solid 10 out of 10. And if you want to find more places like this, then check out my Bangkok email. So, everyone talks about Bangkok's temple, not enough people mention this hidden gem. This is the Chang Erewan Museum. And to get here, what you want to do is jump on the BTS Sky train to Chang Erewan Station. And once you get off, you can either walk or take a motorbike taxi and you've arrived. For tourists, the entry fee is 400 baht, but trust me, it's worth because it because as you enter, you're greeted with this magnificent three headed Elephant statue, which is actually based on the mythological Ayurveda, and it is just absolutely stunning. This place has multiple Buddhist shrines with elephant statues everywhere. But my favorite part is that it's surrounded by nature. There's greenery everywhere, as well as fountains and waterfalls. It's so relaxing, and it doesn't feel like you're in the city of Bangkok. I also notice it's not as busy with foreign tourists like other temples in the city center. The architecture is so unique, and believe it or not, the green you're seeing was made from Changbot. On the lower floor, they have a museum, but no photos were allowed. So we made our way up, and this place was honestly breathtaking. I was in awe of the design. A lot of which were made from spoons and bowls. On the top floor, they had multiple different Buddhas, and you could actually go up and see the view from the window at the top. I was also given some orange flowers and incense sticks, and made merit for the first time. It was so peaceful here, and me and my girlfriend even floated a lotus into the water for good luck. But you definitely need to pay this place a visit the next time you're in Bangkok, Thailand. Come with me on a journey to watch and train Muay Thai in the birthplace of the sport, Thailand. So I started off on an early Saturday morning and made my way to the famous Lumpini Boxing Stadium to watch the One Championship. And guys, it was an amazing experience. I witnessed legendary Muay Thai fighters such as Sam A and the Iron Man Rod Tang. The stadium was fully packed and the atmosphere here was insane. After every strike that was landed, the crowd was going crazy, especially when the Muay Thai legends were competing. And all of this made me want to experience it for myself. So I flew to Chiang Mai and booked myself a group session at Dang Muay Thai using nowmuaythai.com. And guys, Muay Thai is no joke. This session was so intense. I was absolutely drenched in sweat, but the session was really good. It included light sparring, stretching, cardio, conditioning training, bag work and and pad work and it was such a good workout. But the best thing about thai.com is that they offer over 50 different gyms in 11 destinations across Thailand. So then I booked a one to one private session with Joe from Hong Tong Muay Thai Gym. And this was the most technical Muay Thai session I've ever had. He taught me so much about defense and reading your opponent. And I honestly learned so much in this session. But no matter what level you are, if you're looking to train Muay Thai in Thailand at the best gyms with some of the best coaches, then make sure you check out thai.com ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกลายสไตล์มาเสริมให้คุณทุกวันอย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรถได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิว